สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สองมิถุนายนนะครับเป็นวันแรกที่ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดให้เราทำการซื้อลอตเตอรี่นะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในราคาแปดสิบบาทนะครับ เขาเพิ่งขายวันแรกก็บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันสามารถซื้อได้จะมาสาธิตให้ดูวันนี้นะครับโดยที่จะทำการเอาเงินตัวเองไปซื้อจริงๆให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคขั้นแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ผมอัดหน้าจอก่อนท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพ อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังของผมนะครับซึ่งผมได้ทำการเติมเงินเข้าไปยังบัญชี G-Wallet ในแอปเป๋าตังแล้วเนาะมีเงินอยู่สองร้อยสี่สิบบาทซึ่งสามารถจะซื้อลอตเตอรี่ได้สามใบถ้ามันราคาแปดสิบบาทจริงเดี๋ยวเราไปลองซื้อกันดูนะครับสำหรับวิธีการซื้อท่านผู้ชมก็กดเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเนาะจากนั้นก็กดเข้าไปที่เปิดแอปเป๋าตังเนาะ อ่าอันนี้จะเป็นหน้าแรกถ้าท่านผู้ชมเข้ามานะครับซึ่งบริการต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปที่บริการดูตามลูกศรผมไปเลยนะ นี่อันนี้คือบริการต่างๆในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถใช้งานได้หมดเลยวันนี้เราจะทำการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาล อ่าหลังจากที่เรามีเงินแล้วเนาะเราสามารถซื้อได้แล้วซึ่งถ้าใครเข้ามาหน้านี้ครั้งแรกก็จะมีข้อตกลงและก็เงื่อนไขท่านผู้ชมก็กดติ๊กเข้าไปแล้วก็ยอมรับ อ่าก็จะมาเจอหน้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ซื้อสลากดิจิตอลนะครับดูตามลูกศรผมไปเลย ตรงนี้นะครับนี่ก็จะมีสองหัวข้อด้านบนให้เราเลือกว่าสลากทั้งหมดซึ่งตอนนี้ไม่สามารถแสดงข้อมูลได้ในขณะนี้อ่ะช่างมันไม่เป็นไรท่านผู้ชมกดติ๊กเข้าไปที่ร้านค้าตรงนี้ปึ้งอ่าก็จะมีร้านค้าที่เขาเปิดทำการขายลอตเตอรี่ให้เราแล้วเราทำการเลือกซื้อได้เลยว่าเราจะซื้อ ร้านไหนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้เกียรติร้านที่ขึ้นมาอยู่ด้านบนเนาะกดเข้าไปที่ดูร้านค้าก่อนว่าในร้านนั้นเขาจะมีเลขอะไรให้เรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ดูเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็จะมีนะครับ อ่าส่วนมากก็จะเป็นเลขศูนย์เนาะโอเค เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปหน่อยเนาะ ปริชัด อ่ะศูนย์ก็ศูนย์ไม่เป็นไรเนาะ อ่าท่านผู้ชมก็เลือกซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชมต้องการกี่ใบเนาะ ผมจะเลือกไปที่สามใบนะครับท่านผู้ชมอ่ะเลือกอันแรกเลยเนาะอันที่สอง แล้วก็อันที่สามอ่าจากนั้นก็ตรวจสอบสลากสามใบแปดสิบคูณสามก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบเพียงพอ ที่ผมจะทำการจ่ายเพราะแอปเป๋าตังผมมีอยู่สองร้อยสี่สิบนั่นเองจากนั้นกดไปที่ชำระเงินซึ่งเวลาหลังจากที่เราเลือกลอตเตอรี่แล้วจะมีเวลาสิบห้านาทีในการชำระเงินเนาะท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ชำระเงิน นี่นะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่า สลากจำนวนสามใบสองร้อยสี่สิบก็ถูกต้องใบละแปดสิบจริงๆนะครับท่านผู้ชม ยอดเงินจาก G Wallet โอเคนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ไหม อ่าเปลี่ยนไม่ได้เนาะยืนยันการชำระเงิน แล้วก็ใส่รหัสพินแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรา นี่นะครับทำการซื้อสลากสำเร็จนะครับ โอเค ใบเสร็จก็บันทึกแล้วไปดูสลากของเรานี่นะครับ งวดปัจจุบันอ่านี่นะครับสลากของเราก็มาแล้วทีนี้เราก็เอาไว้ลุ้นในวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะอันนี้สำหรับสลากที่เราซื้อสำเร็จแล้ว ทีนี้ผมขอเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าเราสามารถเลือกสลากครั้งหนึ่งได้กี่อันเนาะเดี๋ยวผมอ่านี่นะครับเขาจะบอกเลยว่าคุณสามารถเลือกซื้อสลากได้สูงสุดยี่สิบใบต่อ ต่อการทำรายการหนึ่งครั้งอ่ะยี่สิบใบต่อการทำรายการหนึ่งครั้งเนาะอันนี้คือยอดสูงสุดที่เขาสามารถเลือกที่เขาสามารถให้เราเลือกซื้อได้เนาะโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกเนาะ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ